Prodigio Pro ของ La sportiva เหมือนกันตัวเนี้ย พนมเบญจา และ พวกรองเท้าพวกนี้ จะไม่กันน้ำ ต้องพูดตรงนี้เลยว่าไม่กันน้ำเนี่ยนะเนี่ยโฟมเนี่ยนิ่มครับนิ่มแล้ว
ชากแดกก็ดิ โอ้โหแล้วลงทางไหนวะเนี่ย ลงมาทาง
เนี่ยนะเนี่ยโฟมเนี่ยนิ่มครับนิ่มนะครับเมื่อกี้นะครับเราก็ไปคุย กับรองเท้าตัวใหม่ของ La sportiva กันแล้วตัวนี้ตัว Ultra Raptor 2 นะฮะ เดี๋ยวมีคู่หนึ่งที่ผมใช้อยู่แล้วก็เอาไป test มาแล้ว นี่ครับ มันคือProdigio ครับ Pro Prodigio Pro ของ La sportiva เหมือนกันตัวนี้ผมเอาไป test มา2ป่า3ป่าละ ก็คือป่าแรกรู้สึกจะเป็นแม่ละเมา ก็ไม่ค่อยโหดมาก ก็จะชิวๆหน่อยแต่ก็มีลื่นๆเพราะผมไปฝนตก กับอีกป่าหนึ่งก็คือ เส้นใต้ พนมเบญจา เละ หมายถึงว่าสภาพแวดล้อมเละแล้วก็มีฝนตกมีเปียก คู่นี้นะครับเอาไป test ด้วยตัวผมเองนะครับ หลังๆจะใส่รองเท้า trail เยอะนะเพราะว่าเรา ไม่อยากใส่รองเท้าหนักๆก็เลยมามองเป็น trail แล้วก็หลังๆผมก็เริ่มใส่ trail คู่นี้ สัมผัสแรกเลยนะบอกก่อนเลย แม่งโคตรเบาเลยเบานี่เขาเป็นโฟม ดูคือมันเป็นรองเท้า trail อะ แต่ดันมีดอก แบบเป็นดอกจิกหน่อย แล้วก็มีโฟมที่หนากว่ารองเท้าเดินป่าทั่วไปแน่นอนเนี่ยนะเนี่ยโฟมเนี่ยนิ่มครับนิ่มแล้วก็ วัสดุด้านบนเนี่ยเป็นเหมือน ใยสังเคราะห์ครับ ใยสังเคราะห์มาแบบมาถักแต่ว่าเหมือนเป็นชิ้นเดียวเลยเป็นชิ้นเดียวไม่มีรอยต่อ ก็ถือว่าทำมาดีครับเพราะว่า ตอนที่ไปป่าใต้มันสกปรกมากซักออกเลย
โอ้ย
แล้วก็
ไม่ไหว
ข้อติงไม่ข้อติงหรอกเรียกว่า พวกรองเท้าพวกนี้
อย่างฟินเลย
จะไม่กันน้ำ ต้องพูดตรงนี้เลยว่าไม่กันน้ำ เพราะอะไรป่ะ เพราะว่ามีรู texture อยู่เนี่ยมีรูเนี่ยตรงนี้เยอะแยะหมดเลย ก็ระบายน้ำออกหมด ก็ทำให้เท้าแห้งเร็ว ลุยน้ำยังไงก็เปียกอยู่แล้วเพราะน้ำมันเกินข้อมันก็เปียกอยู่แล้ว ก็รองเท้าคู่นี้แต่คาดหวังเรื่องกันน้ำมันไม่ใช่ แต่ มันทำให้รองเท้าเราแห้งเร็วขึ้นแค่นั้นเองไม่ให้น้ำมันขังข้างใน พอเป็นรองเท้าเทรลอะสิ่งหนึ่งหลายคนถามว่าพี่มันจะใส่ลำบากไหมเดินอะไรพวกนี้อันนี้ผมพูดแบบผู้ใช้งานเนาะ ผู้ใช้งานเลย ผมว่าโอเคนะ แค่เราต้องระวังมากขึ้นดูลายมากขึ้น อย่าลูดมากเกินไป อะไรที่มันดูเสี่ยงก็คิดอีกนิดนึง อะไรอย่างเงี้ย คือถามว่าลื่นไหมโอ้ยรองเท้า โลกไม่สวยเนาะมันไม่มีคู่ไหนไม่ลื่นหรอกครับลื่นหมด พอมันดอกมันพอดินมันอยู่เต็มดอก หรือว่าพื้นมันลาดเอียงเกินไป หรือเป็นดินหนังหมูในเหมือนป่าใต้ป่าไทยเนี่ย ยังไงก็ลื่นครับ แต่แค่ว่า มันก็ไปต่อได้ ต้องบอกไปต่อได้ แล้วสิ่งที่ผมชอบนะครับรองเท้าพวกวิ่งเทรลหรือว่ารองเท้าที่มีโฟมหนาๆเนี่ยอะไรปะคือผมมีปัญหาเรื่องเข่า พอมีปัญหาเรื่องเข่าเนี่ยเวลาผมขาขึ้นเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหา จะมีปัญหาตอนขาลง เข่ากระแทก โฟมเนี่ย หรือว่าข้างในที่มันนิ่มๆเนี่ยนิ่มในระดับหนึ่งนะไม่ย้วยนะนิ่มระดับหนึ่งเนี่ยมันช่วยได้เยอะนะครับเรื่องการกระแทกของเข่า อันนี้พูดจากคนปวดเข่าเลยผมเล่นบาสเนี่ยปวดเข่าด้านซ้าย รองเท้าที่มันมีโฟมอะไรนะมันจะยุบนิดยุบหน่อยแต่ไม่ได้ยุบเยอะนะไม่ได้ย้วย ช่วยได้ครับช่วยเรื่องเข่าได้ไม่ทำให้เข่าเรากระแทกรู้สึกเจ็บ อะไรอย่างเนี้ย แค่ว่ามันไม่มีข้อให้สูงที่ support ข้อเข่าแต่เราก็ระวังมากขึ้น คู่นี้ดูเหมือนจะใส่แล้วจะไม่กระชับ ข้างในครับ จริงอยากให้เห็นข้างในอ่ะ มันจะทำเป็นนูนๆพอใส่ปุ๊บมันจะรัดเลย มันจะได้ด้วยตัวมันเองเนี่ย ไอตัวที่เป็นพื้นผิวสีดำทั้งหมดเนี่ยครับมันก็จะมีปุ่มอยู่หน่อยนึงปุ่มของมันที่แบบทำให้กระชับแล้วก็เป็นเหมือนยางยืดครับ ยืดได้เห็นไหม พอยืดได้พอเราใส่ปุ๊บเหมือนรองเท้าสวมอ่ะมันก็ยืดเลยแล้วก็เราจะใช้สายเชือกช่วยในการให้มันแน่นขึ้น อีกรอบหนึ่ง จบ เรื่องความกระชับเรื่องอะไรเนี่ย ยอมรับเลยว่าตัวนี้ ไม่มีปัญหา ไม่มีคลายไม่มีอะไรแน่นอน เรื่อง safety มันอาจจะไม่ได้ safety เท่ากับรองเท้าเดินป่าหรือรองเท้าที่หุ้มข้ออะไรอย่างนั้น แต่ผมเชื่อว่าหลายๆคนก็เลือกใช้รองเท้า trail เพราะว่า จริตส่วนหนึ่งส่วนสองบางคนอาจจะวิ่ง trail อยู่แล้วมีรองเท้า trail ส่วนที่3น้ำหนักเบา ส่วนที่4ความหลากหลายสีสันที่มันดูสวยมีหลากสีมากหลายๆแบรนด์สีจะจี๊ดจ๊าดมาก ก็สวยไปอีกแบบหนึ่ง ก็เป็นอีกแฟชั่นนึงเนาะ ส่วนดอก ผมก็มองว่า รองเท้าที่เป็นรองเท้า trail รองเท้าเดินป่า ทุกยี่ห้อมีดอกหมดอะ ดอกแบบไหนแบบไหนก็แล้วแต่การขายในเชิงธุรกิจกันอันนั้นไม่ว่ากัน แต่ถ้ามีดอกเมื่อไหร่ มันคือการยึดดินยึดอะไรได้ แล้วก็ที่สำคัญนะป่าใต้เนี่ยเราจะมีปัญหาเรื่องก้อนหินเรื่องน้ำตกคือครั้งที่แล้วถ้าเพื่อนเห็นคลิปของผมที่ไปพนมเบญจา เดินยากมากเลย เดินยากมากเลยคือจริงๆรองเท้าพวกนี้มันก็ไม่ได้100%ในการเกาะหินหรอกครับเพราะหินมันแข็งหินอันก้อนใหญ่ แต่ มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทำให้เรา ใส่แล้วเรารู้สึกว่าฝ่าเท้าเราเหยียบอะไรอ่ะคือมันให้ตัวข้างในอ่ะค่อนข้างดีมันจะรู้สึกว่าเฮ้ยตอนนี้เราเหยียบอะไรอยู่เราเหยียบหินอยู่เราเหยียบนั่นอยู่เราบิดตัวอยู่มันทำให้ความรู้สึกเราส่งถึงตัวเราแล้วเราจะรู้สึกปรับสรีระเราได้ อันนี้คือข้อดีของรองเท้าเทรลที่พื้นไม่แข็ง ย้ำนะครับที่พื้นไม่แข็ง เราจะเหมือนใส่รองเท้าแตะ เหยียบบนหินถ้ามันเอียงเราจะรู้สึกเอียงถ้าเราเหยียบอันที่นูนๆมันจะรู้สึกนูนนี่คือข้อดีของรองเท้าที่มันไม่หนาเกินไม่แข็งเกินทำให้เราอ่ะเฮ้ยทรงตัวได้เอียงซ้ายเอียงขวาได้รู้สึกไม่มั่นใจรู้สึกต้องเปลี่ยนท่าใหม่ อ่ะ ก็ช่วยได้จริง ผมเคยใส่รองเท้า เป็นแบบ รองเท้าเดินป่าจริงๆเลยที่เป็นหนังแบบแข็งๆครับโอ้เดินมีความรู้สึกของเท้าเลยเอียงไปทางไหนเราไม่รู้สึกเลย จะล่วงเขาตายก็เพราะไอ้ความแข็งของเขาอะไรฮะแต่เขาก็มีจุดดีของเขาอยู่เนาะเราก็พูดกันตรงๆตรงนี้ว่ามันก็มีในมุมดีของเขาแล้วก็รองเท้าทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อมันก็มีเอกลักษณ์ของเขา มันไม่ได้มีใครดีเลิศประเสริฐศรีหรอกรวมๆ หาให้เจอคู่ที่เราชอบ และใส่มันแล้วเราจะรู้ว่ามันเดียบเรา กับคนอื่นอีกเรื่องหนึ่งนี่ครับ La Sportiva ครับ ตัว Prodigio Pro ตัวนี้ ถ้าแบบ ถามว่าเดินป่าได้ไหมเดินได้ครับผม test มาแล้วป่าใต้อย่างดุอย่างโหด3 วัน 2 คืน มาแล้วเจอฝนยับชันเกือบ90องศาผ่านมาแล้วครับไม่มีปัญหา ครับลองดูครับอีกหนึ่งทางเลือกครับกับรองเท้าเดินป่าของแบรนด์ La Sportiva ครับผม นี่ครับ oversize เหมือนกันเลย43ใหญ่เหมือนกัน นี่ครับ จริงๆสีแดงอะอยากให้มีข้อนะถ้าข้อสูงๆแบบบางๆแบบเนี้ยน่าจะเจ๋งชอบเลย อันนี้จะดูทึกไปหน่อยหนึ่ง แต่ก็ ดีนะที่ยังรู้สึกเบา ดอกคล้ายๆกัน ดอกมันจะเป็นแบบ จิกไปหน้าจิกไปหลัง นี่ครับช่วย แต่ก็ยังไงก็ตามครับหุ้มข้อมันก็จะ save เขา save ข้อเราเยอะกว่าอันนี้ก็ต้องยอมรับเขา เนี่ยความน้ำหนักต่างกันเลยครับอันนี้เบาหวิวเลยอันนี้ก็แอบมีน้ำหนักหน่อยนึงแต่ก็เบากว่า สาย หลายแบบที่มันหนาๆ ครับกับแบรนด์ La Sportiva ครับ สวัสดีครับ